ปวดมาก ปวดแบบร้องขอชีวิตอะเข้าใจคำว่ากินอะไรไม่ได้เลย จริงๆก็วันนั้นน่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ แพตตี้แชแนล อีกแล้วนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาคุยกันนั่นก็คือจัดฟันแล้วน้ำหนักลดจริงไหม เป็นอะไรที่หลายๆคนน่ะคงอยากจะรู้ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูๆหรือว่าใครที่คิดอยากจะจัดฟัน ก็คงอยากจะทราบว่าเออพอเวลาจัดฟันเนี่ยน้ำหนักมันลดจริงหรือเปล่า ของแพทเนี่ยก็จัดอยู่นะคะเนี่ยเห็นไหมทุกคนนี่ใส่สีส้มไหม <laughs> ซึ่งวันนี้นะคะแพทก็จะมาเล่าประสบการณ์การจัดฟันของแพทเองว่าที่ผ่านมาเนี่ยจัดฟันแล้วเนี่ยเจ็บไหมเป็นยังไงแล้วน้ำหนักมันลดจริงหรือเปล่า คืองี้อย่างแรกที่ต้องรู้เลยคือการจัดฟันเนี่ยมันต้องผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ โดยที่ที่แพทจัดอ่ะจะเอ็กซเรย์แล้วก็พิมพ์ปากฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าตอนไปติดเครื่องมืออ่ะบนล่างอ่ะครั้งแรกอ่ะต้องเสียค่าใช้จ่าย ก็คือติดบนก็จ่ายเลย ติดล่างก็จ่ายเลย แล้วพอหลังจากนั้นน่ะก็มาเปลี่ยนยางไปเรื่อยๆ ปรับเครื่องมือไปเรื่อยๆ โดยที่ผ่อนจ่ายเดือนละเท่านี้เท่านี้เท่านี้ตามที่ทางคลินิกเขาแจ้งว่าก้อนใหญ่เนี่ยเท่าไหร่ สมมุติว่ายอดรวมอ่ะมัน สามหมื่น เราก็ผ่อนจ่ายไปเรื่อยๆเลยตามจำนวนปีที่คุณหมอเขาบอก แต่ถ้าสมมุติเราผ่อนจ่ายจนครบจำนวน สามหมื่น แล้ว แล้วมันยังไม่เข้าที่ดี ฟันยังแบบว่ามีปัญหาอยู่ เขาก็จะจัดต่อไปให้เรื่อยๆ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย อืม ประมาณนั้นนะคะ แล้วจัดฟันเนี่ยเจ็บมากไหมเอ่อ ขอบอกว่าตอนติดเครื่องมือครั้งแรก มันไม่ได้เจ็บตอนติดเครื่องมือนะคะ เด็กๆ แต่มันเจ็บหลังจากที่ติดเครื่องมือออกมาแล้ว คือตอนแรกอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ happy ด้วยซ้ำแบบโอ๊ยมีแบบเหล็กติดฟันมียางมีสีอะไรเงี้ย แต่พอหลังจากติดมาได้ประมาณกี่ชั่วโมงให้หลังอะจำไม่ได้ โอ้ my god ปวดมาก ปวดแบบร้องขอชีวิตอะเข้าใจคำว่ากินอะไรไม่ได้เลย จริงๆก็วันนั้นน่ะ มันปวดแบบอื้อหือสุดๆอะซึ่งเราก็จะมาเข้าสู่หัวข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือจัดฟันแล้วน้ำหนักลดจริงไหม ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ว่ามันปวดมาก มันก็จริง มันมีส่วนนะที่ทำให้เราน้ำหนักลดจริง อย่างของแพทอะตอนนั้นที่จัดมา มันกินอะไรแทบไม่ได้เลยเว้ย มันกินได้แต่โจ๊กกับน้ำ แล้วก็ของที่นิ่มหยุมหยิมแบบ ช่วงนั้นน่ะ เป็นช่วงที่ทรมานกับการกินมากๆเลยอะอยากจะกินอะไรที่ชอบกินก็กินไม่ได้ เพราะว่ามันเคี้ยวแทบไม่ได้เลย มันต้องแบบหยอดกรอกแบบ อย่างเงี้ยแล้วก็กลืนอึกลงไปเลยอ่ะมันต้องเป็นของประเภทอย่างนั้นอ่ะเราถึงจะแบบสะดวกที่จะกินในตอนนั้นอ่ะมันทรมานมากแต่ว่าพอผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้อ่ะมันก็จะแบบโอเคขึ้นเว้ยหลังจากนั้นพอไปเปลี่ยนยางมันก็จะไม่ค่อยแบบเจ็บแล้วก็คือจะตึงๆแค่ สองสาม วันให้หลังแล้วก็หลังจากนั้นก็สบายไปทั้งเดือนแต่ครั้งแรกหลังติดเครื่องมือปวดจริงซึ่งแพทจำได้ว่าตอนนั้นอะที่แพทไปจัดฟันมาแล้วประมาณสามเดือนน่ะแพทน้ำหนักลงไปสิบโลอะ คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการจัดฟัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันเป็นเพราะว่าแพททำงานด้วยช่วงนั้นอะแล้วงานจะค่อนข้างที่จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอะเป็นเด็กขายรองเท้าอยู่ที่ห้างอย่างเงี้ยมันต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงดูรองเท้าหยิบรองเท้า take care ลูกค้าทุกวันใช่ปะมันก็เลยเหมือนเราได้ออกกำลังกายตลอดอยู่แล้วด้วยแล้วบวกกับเรากินอะไรไม่ค่อยได้ด้วยและเราต้องกินข้าวเป็นเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกวันอย่างนั้นอะสามเดือนด้วยพอมันประจวบเหมาะกันปุ๊บเราลดน้ำหนักได้สิบกิโลโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายเลยคือแบบ Amazing มากเลยตอนนั้นอะคือตอนนั้นอะแพททำงานพาร์ทไทม์ช่วงปิดเทอมมหาลัยใช่ปะพอเปิดเทอมมาเพื่อนทุกคนทักเลยมึงไปกินยาลดน้ำหนักตัวไหนมาบอกกูมาเดี๋ยวนี้บอกไม่ได้กิน you know ไม่ได้กินจริงๆฝากถึงเพื่อนๆที่ตอนนั้นเคยสงสัยในตัวดิฉันด้วยนะคะว่าฉันไม่ได้กินยาลดน้ำหนักจริงๆ
Oh my god!
ซึ่งนั่นแหละการจัดฟันมันก็มีส่วนจริงๆแหละในการทำให้น้ำหนักลดอะเออถ้าเกิดถามว่าจัดฟันแล้วน้ำหนักลดจริงไหมก็มีส่วนแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะน้ำหนักลดกับทุกคนที่จัดฟันเลยหรือเปล่าไงแต่ถ้าในประสบการณ์ส่วนตัวของแพทอะเออมันลดจริงแต่แพทคิดว่าถ้าแพทแค่จัดฟันเฉยๆแล้วไม่ได้ทำงานพาร์ทไทม์ช่วงนั้นอะแพทว่าก็อาจจะไม่ลดถึงสิบโลภายในสามเดือนหรอกแต่เพราะว่าเราอะทั้งทำงานด้วยกินเป็นเวลาด้วยและจัดฟันประจวบเหมาะกับช่วงนั้นพอดีด้วยน้ำหนักมันเลยลดลงแบบเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากจะจัดฟันโดยที่ฟันไม่ได้มีปัญหามากแต่อยากจะจัดเพราะลดน้ำหนักอะมันก็คงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่หรอกเพราะมันแพงเจ็บตัวด้วยเพราะฉะนั้นน่ะอยากให้คิดใหม่ว่าอยากลดน้ำหนักจริงๆแล้วจะไปจัดฟันน่ะมันแค่ส่วนเล็กน้อยเลยอะถ้าเกิดว่าแพทตอนนั้นไม่ได้ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยแพทว่าก็ลดลงไม่ถึงแบบ สองสาม โลอะมันไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นเว้ยมันแค่มีผลบ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมดมันไม่ได้ลดเพราะจัดฟัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะทุกคนอย่าเอาไปแบบว่าคิดว่าเฮ้ยจัดฟันดีกว่าน้ำหนักลดไม่ใช่ ถ้าเธออยากจะลดอะเธอต้องลองมาทำอย่างฉันนี่ทำงานพาร์ทไทม์สามเดือนวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงทุกวันเลยค่ะแล้วก็กินอาหารเป็นเวลาโชะโชะโชะแบบไม่เพี้ยนไม่ผิดขนมแทบไม่ได้กินของกินเล่นไม่มีเลยโอ้ลงยังไงก็ลงแน่นอนรับประกันเผลอๆไม่จัดฟันก็ลงด้วยถ้าทำอย่างนั้นน่ะแต่อาจจะไม่ได้ลงถึงสิบโลก็เท่านั้นเองแล้วก็ใครที่คิดจะจัดฟันนะต้องคิดดีๆด้วยนะเพราะว่ามันต้องอยู่กับเราไปนานมากบางทีมันมีแบบลวดทิ่มขูดปากกระพุ้งแก้มโอ้ my god กินต้มยำทีนี่แบบอ้าวซีดมากบอกเลยนะคะกินของเผ็ดทีนี่อืม แสบต้องคิดดีๆนะถ้าคิดจะจัดฟันอะเออบอกเลยมันไม่ใช่อะไรที่แบบจะมาจัดเพื่อลดน้ำหนักมันอยู่กับเรานานมันจะสร้างบาดแผลในกระพุ้งแก้มและรอบๆปากของเราด้วยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยหุบปากยากขึ้นในบางทีแถมบางทีตอนนอนกลางคืนก็คือเหล็กเนี่ยแห้งติดกับแบบเนี่ยขอบปากอย่างเงี้ย <laughs> คิดดีๆนะถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆอ่ะเออควรไปทำเพราะมันดีทำให้ฟันสวยไงแต่ถ้าไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นแต่อยากจัดเพราะลดน้ำหนักอ่ะอย่าเนี่ยแหละค่ะก็คือทั้งหมดของประสบการณ์การจัดฟันของแพทนะก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่าแบบว่าเออน้ำหนักลดจริงไหมมีส่วนมากน้อยแค่ไหนแนะนำอะไรไม่แนะนำยังไงเนาะก็เอามาเล่ามาคุยสู่กันฟังถ้าใครมีประสบการณ์อะไรลดมากกว่านี้หรือน้ำหนักไม่เห็นจะลดเลยอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะคะที่ใต้คลิปนะแชร์กันได้เพราะว่าเรื่องที่แพทพูดมันก็อาจจะไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้เป็นกับทั้งทุกคนบนโลกอะเนาะก็ต้องเข้าใจสามารถแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องกันได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวรอบหน้าเล่าเรื่องอะไรเดี๋ยวไปคิดกัน <laughs> บาย